ครับวันนี้เรามาดู วิถีชีวิตของนก นะครับนะที่ กำลัง หากินหรือหาอาหารกับ รถไถนานะครับนะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เขาก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับนะ ไม่ ทะเลาะกันไม่ทำลายกันนะครับนะนี่คือ เป็นวิถีชีวิตของนก นะครับนะ เขาก็อยู่กันอย่าง ฉันมิตรนะครับนะ ก็ให้ดูในเรื่องของ ความสวยงาม นะครับนะธรรมชาติซึ่งสร้างสรรค์มา ทำให้นกนั้น เรา ก็เห็นเขาว่าอยู่โดย เขาเรียกว่า มีความรักสมัครสมานสามัคคีกัน นะครับนะ แล้วก็ หาอาหาร นะครับนะไปกับ รถไถนะครับนะซึ่งก็ เป็นแหล่งอาหาร อย่างหนึ่งที่นกกระยางนะครับนะ ก็พยายามรวมตัวกันมาอยู่ใน ที่รถไถเขากำลังไถนาอยู่นะครับนะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิต อย่างหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ก็เป็นในเรื่องของ ให้เราได้รู้ว่าความรักสมัครสมานสามัคคีนั้นมันเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ทำให้ โลกของเรานั้นน่าอยู่นะครับ นี่คือวิถีชีวิตอย่างเรียบง่ายแล้วถ้าเรา นะครับนะ ใช้วิถีชีวิตแบบนก นะครับนะ เราก็อาจจะ มีความสุขสบายกว่า อย่างที่คิดนะครับนะเพราะ นก นะครับนะเขาไม่มีไร่มีนาไม่มี ที่ดิน ในเรื่องของการ หวงแหนในเรื่องของการยึดถือยึดมั่นถือมั่น นะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เขานั้น ไม่ต้องสร้างฐานะอะไรนะครับนะเขาก็อยู่กัน โดยที่ ไปไหนมาไหนเขาก็ มีความสะดวกสบาย นะครับนะ ถ้ามนุษย์เรา นะครับนะ ดำรงชีวิตแบบนก นะครับนะ อย่างกรณีของ คำสอนของ พระพุทธเจ้านะครับนะที่พยายาม สอนให้เรานั้นไม่ต้องสะสมอะไรไว้มากมายนะครับนะซึ่งเป็น กิเลส